อยู่ดิเขาอ่านหมากอยู่ดิเห็นบ่
เออเขาอ่านแต่หมากเขาเดียวผู้หนึ่งอ่านหมากกับขวางผู้หนึ่งอ่านหมาก
เออ
เกมมันแย่กินสองบนเนี่ยเป็นมันแน่น
บ่กล้าเข้ามาเลยย่านวะย่านวะ
เอา
โพดเว้ย
ย่านวะ
ไม่เสียบอกกันน่ะ สามเกมเลยเนี่ย
เอา
คิดเท่าที่แตกนึง ผมครับซื่อ
ไปเข้าฮอดเลยเห็นบ่
เออ
เอาคนจังไหนคือเก่าอ่ะมันก็มาเพียง
มาพี่ก็ได้คำแล้วละไป
เออ
ทำบ่ได้ ตั้งโทน ก็คือมือคือ
กินฟรีมันก็เป็นไง
พี่ไหน พี่ไหนกินสอง
บ่เท่ อ้าวอะไรกินสองแค่นี้
ก็บ่มีหมากยาง
อะไรบ่มีมาอย่าง
บ่มีบางอย่างต้องย่างพุ่น
เขาต่อเขาต่อไอ้
ย่างพุ่น ตองไหน
เขาต่อเลย
เขาบ่เป็นหยังตัวนี้เขาก็มียางอยู่
เอาไล่กินรถนี่ ไล่กินอีกนี่
กินอีกแม่
ไล่กินอีกนี่โอ้
ไปไปดันไปเออไปเขาฮัด
ไป
ไปหักขา
กิน
เอา
ไปก่อนทางนี้บัดนี้
เอา
กิน เขาฮอต
เขามาสองตัว
ไป กินห้องแล้ว
เอา
เอาโดดนึงแล้วเอา
เนี่ยอย่า
เดี๋ยว มานี่ก่อนเนาะ
เหลี่ยมบ่เบิ่งอ่ะ เขาฮัดไปไง สิบ่เดินมาฮัดอ่ะ
กินมันเราเป็นยังไงนะ
เอาไปจับเนี่ย
ตอนนี้นะ
เขาขาได้เหรอ ขากระสัง
เออหัวมันเขาหัว เออมาฟังล่ำอยู่นี่
เปิดตัวนี้ออกมานี่ มันยางมันยางหอด
บ่เพิ่นสิฮอดจับยินฮอดเพิ่นสิจับยิน จับตาเดียวเนี่ย
มากูน่ะให้ย่างกินฟรีเลย
บ่ไปเฮ็ดเด่นซื้อมาให้กินฟรี
เฮ็ดเด็ด ตายฟรีอีกมั้งเอ้า
เอาออกมาดิรอมากรอ
ออกมาที่ล่ะ ออกมา
ตาหนึ่ง
พ่อใหญ่งงกันไปแล้วบุญอ่ะ
ไปจับตาหนึ่งเนี่ยสกินพี่เร็วเร็วเฝ้าเฝ้าเด้อเอาเฝ้า
นี่
เฝ้า อย่ามาหน่อยนึงหน่อยนึงให้มันตันให้มันตันอยู่นั่นเออมันต้องยางแล้ว
ทำไมนี่วะ
ย่างก่อนเนาะ
อุดไปอุดไปอุดไปอุดเออ
ว้า ว้า
เอากินคอมึงดิ
เอาเฮ็ดยัง
เห็นยังวะ
เป็นหยัง
นี่หยังมันเป็นฮอตอ่ะ
มันเป็นฮอต
จับหนีเด้อพ่อใหญ่
ฮะ
เออมาจับมันแล้ว
จับนี่ปะ
เออเขาจะแย่ตรงนี้ไง
เออ
ขามันโลดเลยเนี่ย
ทางไหนวะ
ทางไหน
ฮอนเท้านี่เด้ขาหัวมันปอน
ว้ากินได้นี่
เอา
โอ้ โห เป็นไง
มา
อ่ะเสียงมาแล้ว เป็นไง
เดี๋ยว
กูบอกมึงแล้วมึงอย่าไปออย
ถามเนี่ย บ่เจ็บคอติเล่นมาสี่หาตาหัวเทศนาตาเดียวแล้วห้องอากาศอยู่
บ่แม่นดอก
โอ้
โอ้ยมาเว้า
โอ้
อย่าไปออย
โอ้
พยานเขา
กิน
เจ้าผิดกัน ผิดกันดีคือหยัง
เป็นได้ไหน
โอ้
เข้าไป
จบมาเบิดแล้วบ่
จานเสียมาชนะเลยปะ
ยังหมดแล้วมือซื้อมัน
เอ้าโตบ่ได้ไปต่อละ
ยายสปาร์
ด่ายังมาเปิดเนี่ย
เดี๋ยวซื้อปากเนาะ
เขาสิเปิดอยู่เด้อ
แหลมกับสีตอคือเอาบ่มีตัวยาง
มีแล้ววันนี้ใจเย็นๆลงมาก่อน
ต่อแต่แล้วเสียสองแล้ว
เสียไหนครับ
เฮ้ยหูจักปานนะพุ่น
เด้ตามหมากย่างบ่นี่ย่างตายย่างเยอะแยะนี่
แล้วที่ยางตัวไหน
เอาเดินเดินเอาเสียอาจารย์มากันนะ
โอ้ย
ตะแหลมเขาบ่เบียงบ่เบึงดอก
ต่อโลดบาทเนี่ย
กิน
เอาตันเบิดอ่ะ
ผมว่ามีตาเดียวนู่นฟังนู่นน่ะ
สามต่อหมุน
เอ้า เขาเข้าไปนี่มึงเด้
เออหมดตัว
เอา
ไปใส่เลยอืม
โอ้เจ้าเหลืออีกที่ตามตัวเรียนยาวเลยเจ้าพ่อใหญ่นั่นมากหลังสุดนั่นเรียนได้อีกที่ตา
ตากว้างไปแล้วนู่นไปพุ่นนู่นน่ะเพราะว่ามากนั่นต้องไปพุ่นแล้ว
เออ
แมน
เจ้านับตาดีๆเด้อ
ง่ายสองตา
เอานับตาดีๆเอา ไปท่านก่อนเอา
ไป
ทั้งเว้ยว่า
ยิงสองมึงนี่แล้วไปเขาไปให้ยังพุ่นตามเดี๋ยว
วัว
ป้าป้า
โอ้
เนี่ย
โอ้ โอ
เอาไว้เดี๋ยว
้ แง่สองอีก
เดี๋ยวมันจะกินสองพี่
พูดไว้
กินก่อนพูดไว้ดี
พูดอะไรเงี้ยบ้างโอ้ย
เอาแต่ไหนโอ้ได้กันสองตกนี่เหรอ
บ่ได้
ตกนี่
พูนเบิ่งแน่โคตรนะจักมือพุ่น
ทำมานี่กักนี่ก่อน
โอ้ตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
มันสิไปใส่มันสิไปใส่
เอาไปเขาตาหักนี่ล่ะ
โอ้
โอ้อุดมึงโลดเอาเขา
โอ้ โอ้
เอ็น
โอ้
เอ็น
โอ้
โอ้ เอาบ่ซอยแล้วเอา
บ่ได้มานั่งรถ
เออน่ะ
นั่นมองยองๆกันลงมานั่นน่ะ
เอา
เดี๋ยวนั่งเอานั่งซอยแต่แล้วเอา
เนี่ยอาจารย์เสือมาชนะมา
ยินมัน มาเลยนะเดี๋ยวนี้ห่วย
เออเจ๊แล้ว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 
ฮอดแม่อ้วม เนี่ยยางมาเลยเนี่ย
บ่เขาสิเขาไปกัก
เจ๊แล้ว
อย่าย่างหมากนั่นเด้อแต่ว่าถ้าว่าอ้วมย่างเขาตอนนั้นเดี๋ยว
เว้ย
เออ
ระวังเจอสาม
นี่อ่ะ
มันเป็นแผน
กินไปเลยสองนี่
นะคุณยาสูบเลย
อุดหัวมันนะ
สองกักวะ
เนี่ยเจ็บหมังนึงมาพ่อใหญ่
ดีนะบ่มีหมากเขาล่มไว้นะครับหมากเตรียมหมากเขาล่มไว้เรียบร้อยเลยแล้ว
ขึ้นมาเพียงขึ้นมาจอมยิงเขาอุ้ย
กินฟรีเฮา เบิดแล้วนี่ย่างใส่น่ะ
นี่เหลือมิดบ้างเดียวน่ะ
แม่นไปกินฟรีนะเฮาไปกินฟรีนะเฮา
ยางไปที่อ้วม
เห็นไหมกินพี่มัน
กินฟรี
แม
ไปเฮา
่
กินฟรีมันก่อน
กินพี่มัน
เดี๋ยวเจ้า
กินแล้วเนาะ
ไป
โอ้เสียเปรียบเลย
ว้า
ไป
มากินพี่นี่
เออ
เออ
กินฟรีมึงนี่เดี๋ยว
ไว้กิน
ไปไปพี่
ไปน้ำพี่ไปน้ำพี่ไปน้ำพี่
ไปพี่
กิน
ลบ
เขาฮอตกินกลับมันเลยเขากินมัน
โอ
โอ้
้
นั่น
เขาฮอต
นั่นแหละเอา
เอาอันไว้เหรอ
เออ
เอา เก
เอาบาดเลย
ม
มาที่ย่างมีโอ้ เดี๋ยว
จำเลี้ยงกลางไว้พ่อใหญ่
จับลูดจับลูด
เดี๋ยวมากดีไม่ยังอยู่
อุดไว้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 เออจังไดเขาจ้างเขาขาอยู่เหรอตั้งอุด
โอ้ได้ เออ
ที่เดือนตาแดงยังตะหมางนี่เขาฮอตได้แล้วพ่อใหญ่
เออตา มาเขา ตานี่เด้อมาเขาตานั่นเขาตามเม็ดนั่นแหละเขาตามเม็ดนั่นแหละเขา
เอาฮอตฮอต
ตามเม็ดออกมาน่ะ
กินเลย
กิน
เขาว่ากินรถกินรถ
เขากินเลยเออ
ว้า
ไล่กินมันดิ
ย
เอ็นเอก
ไล่กินมันกับดักมันกับดักมัน
ว้า
กินคอมัน
กินคอ
ว้า
หนีฮอตน่ะ
หนีไปใส่เดี๋ยวนี้ว่าบ่คิดเดี๋ยวนี้
ย้ำมานี่ตัวย้ำมานี่เออ
เออ
ไปนี่
กินคอมันแม่นี่ฮอตกันตัวบุญมันก็จับกินบุญนี่เออ
เอากินนี่
ถอยมาสุดมาเนี่ยเออ
ไปไหนไปไหน
ขามัน ขามันขามัน
ไปไหนออกไปบ้างไหน
ขามัน
ออกไปบ้างไหนขา
อย่ามาพี่โอ้ ยบ่น่าหนีเลยวะ
เลย
เอา
ไป
จับสายกลางไป
ไป
กิน
แล้วแต่เจ้า
กิน
โอ้
ไป
3-1อ่ะกิ
โอ้
น สามตาลวดอาจารย์ว้าว
ไหนบ่
ไม่ได้ยิ้มเลยว่าตาเนี่ย
ทางล่ามที่กินสามแต่เขาเห็นเบิดแล้ว
เขาชนะบ้างละ
มาอีกแล้ว กินเขาแล้วเขาเป็นยัง ไปแล้วครับเขาฮอตเห็น
เออ
เอ้ย ยึกยักยึกยัก
ย่านแล้วย่านติดพี่แล้ว
ยึกยัก เอ้ามัมจกมก
มีการยางว่าเนาะแบบนี้
อย่ามานี่ได้สองได้
เอายังไงเอาไหนเอาไหน
ไปไหน
มาทางพี่ก็ได้
<laughs> มากนี่ทางย่างกว้างๆอยู่ก็ย่างทางแคบ
แทรกหนึ่ง
ไล่กินเลย ไปทางนี้เลยเขาสิสลับดอกบอก
คือละตัวพ่อเนี่ย
ไปรับดอกบ่
คือละตัว
อย่าดีกว่าเมื่อไหร่กินรถเนี่ย
เอ้า
ให้เขาไปต่ออยู่ผุ่น
เอาก็ไล่กินก่อนตัวเนาะ
เอาเอา
โน้ยนี่
เอา
ลบก่อนเออ
แล้วแต่เจ้า
ไป
ไปค่อย
ไป
ตะแปดรถนั่นละเอาเท่านั้นละ
ไอ้เอา
อีกตัวหนึ่งมาเขาอีกตัวหนึ่งมาเขาเออ
อย่าพึ่งเขา อย่าพึ่งเขา ที่เฝ้าเขาข้างฮอตเนี่ย
ไปเฮา
ยังบอกเขาจะเฝ้าไง
ไปเฮา
เอาแล้ว
ยังเข้าแล้วแม่นบ่ง่ายได้เอาค่อยเข้าได้บัดนี้
เอาแล้ว
อย่าฮอนจะออกมาเด้กินสองเด้
เขาข้าวแล้วทะเลครับเจ้า ตัวนี้ตัวยาง
นี่เด้
ที่เลย
ไป
กักไว้เลยตัวเนี่ย
เขามุมก่อนเขาเปิดเนี่ยเมื่อกี้เขาลืมคำนวณตัวนี้นะต้องเขามุมไปก่อน
อ้าว
ถ้าแม่นเขาเปิดนะเขาได้ยินแล้วเมื่อกี้นี่
ดีแล้วดีแล้ว
เก่งไม่กลัวกลัวช้า
ไป
เบิด
เอาเลยบ่สาม
สามเด้แหลม
เอาเลยบ่ต้องหา
เอาเลย
ขั้นเขียววะ
วัว
หนึ่งสองสาม
แม่ม
มันติดตัวนี้ตัวหนึ่งสั่นให้สี่รถ
ว่างหมากอย่างเร็ว
ขาดตัวใดวะ
โอ้ย บอกลูกน้องหน่อยเด้อสิกินสามจริงๆนั่น
ผ้ากับคันนึกมันจับนี่นะ
อืม
จับ
อาจารย์อ้วมก็มาดีแต่ว่ามื้อนี้เนี่ย
มือบอกเกี่ยวอย่างกับกู
บ่กล้าออกมาเลยย่าน
อาจารย์เสียบ่มาซอยปะ
ย่านบ่กล้าออกมาวะ
ไป
ไปอีกได้นี่ โอ้ทางนี้ถือ
มาถึง
เดี๋ยวเราสุตกนี่นะ
นี่ติดนี่เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวทางนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยคำนวณกันหน่อยนึงเข้าไปนี่แล้วสุกปุ๊บวันนี้แล้วสุก
โอ้ยมือปุ่มปุ่มจะซี่ไหมล่ะโอ้ย
ไป
มันมีดากอยู่บัตรเนี่ยข้าเจ้าสิเสียเท่าแล้วเพิ่นคิดแล้ว
โอ้ เจ้าจำได้บ่มาเนี่ย
แง่ไปแต่แล้ว
เอาตั้งลำใส่แล้วเนี่ยได
ใจเย็นผมเสียงรถลูกศิษย์มาเลยผม ลูกศิษย์หรืออาจารย์ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอาจารย์นะ
หัวยองๆกันเลย
บ่พ่อจะแก้นั่นได้แก้หมากตามนั่นได้แต่แหลมเงืดละ
คิดลายบ่
นี่เด็ก
เขาก็บอกเขากินสองเลย
กระโดด
เขากินสองแล้ว
จะปรับกิน นี่ออกมาเพียเพิ่นก็ว่ามีตัวยางล่ะเพราะว่ามันติดสอง
เขากินกันแล้ว
เอาตัวใด
แลกตัวกลางออกก่อนแม่งพ่อใหญ่
เรียกแต่คือสามแท้ๆครับบนนี้
แหลกไป
กิน
ตีสองแรกก็ได้หรอก
สอง โอ้ย จะกินตัวใดวันนี้
โอ้เพิ่นรออาจารย์อยู่พุ่นนะ
พี่
เนี่ยสองหมากสามหมากสองตาสามตา
เอาสามสิกินให้เท่านี้
ยังดูแต่คิดลายแต่มาตั้งไม่ได้แปะ
เอา
เจ้ากินสอง
เอาเลยบ่
เขากินนั่นแหละมันเขากิน
เขาว่าอุดมาเฮากับพิษไปเรื่องนี้ตัว
เอาที่ละสังเวย
กินสองหมดแล้ว
เออเขาอุดอยู่แล้วหมากอะนะ
สังเวย สังเวยเนี่ย
นะเออเขาอุด
บ่เขากินน่ะดีแล้วตัว
คือว่าเอาแต่ว่า
อืม
มันแย่นี่ก็
ไปแม่
นี่เฮา
กินสอง
เออ
เออเดี๋ยวเป็นถึงเขากินฝั่งนั้นเนาะเขาฮอดตลอดได้เลยน่ะ
เอาสามสี่สี่ห้าสามสอง
แบบนี้เขามาปุ๊บเสียสองนะ
สามโบอยู่อ่ะให้กินสามเขาถึงมานี่
แล้วมันเขาก็กินตานั้นมันจังเนาะ
เกี่ยวมันไม่ใหญ่กินสอง
เขาสุกหันเขากินทอดนี่เขากินตุกนี่
อย่าซีมือปุ่มนี่วะ
เออ
<laughs> มือผม
เอาเขากินของเขาไม่เกี่ยวได้ล่ะ
มืออย่าซี่ไหมล่ะ
เอ้ย
เขาที่ไปใส่ปล่อยเขาเข้าฮอตแล้วนะ
เออซี่อยู่คนใด
เว้ย
ไปเอาปล่อยเขาฮอตเลย
ไปเสียสองเขาจะค่าเสียสองในบาทเนี่ยเขาขึ้นดากไปแล้ว
<laughs> อ่ะเขาฮอตนี่
เอามาอุดไว้นี่เป็นไง
พุทธก็เสียสองคือเก่า
ก็ตอบพี่บ่
สองใส่
บุ้ยนี่ดิอาจารย์มาเลยได้ยินเสียงเลยเออ้
เอ ยอยู่ทางหลัง
มาฮอดกับพี่เขาต่อบอกนะ
มีสอง
บ่ปากยังแล้ว
มวยขี่กระตึกซุ่มนี่นะเฮ็ดหยังนั่งมือเอามือซี่กันบ่บ่แบะแบะซี่อยู่นั่นล่ะ
มาเขาขึ้นดากผ่าสองแล้ว แต่ใดก็เสียสองอยู่แล้ว
บ่มีหยัง
บอกแค่นั้นล่ะ
เอาฮอตไว้นะเฮา
เข้าไปโลดนะ
เออเพิ่นมาแล้วเด้อ
เออให้
มามามา
ใจเย็นๆ
มาอุดด่างให้ข่อยก่อน
เดินมาอื่นนั่น
เดี๋ยวมาอุดด่างให้ข่อยก่อน
ต่อมาพี่
เอาไปดีเป็นไงเนี่ย
เออ
อันนี้พวกที่เขาอุดดากให้เขา
เออ
มาพี่เออ
นี่
ไม่มีตัวยางมันเข้ากินสองบ่อุดอีก
อุดใส่
อุดขึ้นมา หันกินตัวเดียวอุดขึ้นมาอีก
ปล่อยให้มันกินสอง
เล่นยากเหรอวะ ว่ามึงพาเล่นยาก
อุดขึ้นมาเนี่ย
ใครเนี่ยแต่ข่อยแพ้ยังวะ
อุ่นขึ้นมาแล้วก็สิได้แลกพอดีตัวไปไง
ดีกว่าสิเสียสองตัว
เออ
เอาไหมว่า
เอาไหน
ตัวนี้แม่นี่
เอาพี่นะ
ตัวนี้
มันสิเสียพี่ตัวนั้นเด้มันเสียพี่ตัวนั้นน่ะ
แต่พี่ตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเขากินฟรี
เอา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 
โดดโฮมโดดโดดโฮม
เอาตัวไหน
โดดโฮม
เอาหันแม่นบ่โดดบ่ได้เฮาเขากิน
ต้องกินก่อนละโดดดิล่ะ
นั่น
โดดไปเพียกินมาเพีย
เอาจังซั่นบ่เฮาบ่มีตู้
เห็นหนังว่ามีตัว
บ่มีตู้
มีบอเบิ่งดี
บ่มี
บ่มี
ตัวนี้ก็ค้ำกินฟรีนี่แนวมันง่ายนี่ไอ้ ไอ้
ๆขึ้นดิกินฟรีหลัง
เขาตอนนี้
บ่เข้าคือกันนะฮอตนะ
เข้าไปเข้าไป
เขาด้านนี้แหละโอ้ยเขาด้านนี้มาเออเอา
เอารถ ไปเขาตาไหน
เฮาเข้าฮอตเลยบ่วะเขาจับกินสอง
ก็ไปตรงๆเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ล่ะ
ไปนี่แล้ว
ไอ้ยามาพี่มันตัน ตรงคือในบุญอ่ะกัก
เอาโดนเนี่ยมันนี่บ่ถึงตาเก่า มันแมนบ่โดนเนี่ย
เขากักแล้วแต่แล้วเขากักแล้ว เขากักแล้ว
อันนี้ก็นั่งซื้อๆปากบัวเอาความคิดเห็นในเพียงเลย จับกินดิบมัน
จับแล้วแต่แล้วจมเลย
กินดิบมันอ่ะตาแหลม กินดิบมันอ่ะ
กินดิบมันบ่
ย่านแต่บ่กิน
กินดิบมันน่ะ
ย่านแต่บ่กินเนาะ
คือเก่าแหละ
โอ้ยมันกินสองมันเขาฮอตกินสองพี่
ไปเขาพอดีกูบ่เฮา
เอาไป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 
ได้ได้สิเบิดแล้ว
อีหยังเบิด
เอาฮอตเลย เล่นมังฮอตต้องเข้าฮอต
ปล่อยซีโดดน่าจะแหลม
แลกแลกแลกไปเนี่ย แลก แลกรถเดินหน้าด้านหน้า
เขามาทีเดินนั่นเลย
นี่แม่ส่งแลกนี่แม่ เออเฮ็ดได้ไดกันน่ะ
กินยายแหละเออกินเอานี่เนาะบัดนี้เอาเออเอานี่เอา
กินโต๊ะคุณได้กินสาม
กินตรงนี้ได้บ่วะ เอาทางนี้นะ
ให้บอกไอ้แหลกว่ะ
แลกยิงว่ะ
กูฝากกินเลย บอยเรียกกูฝากกินเลย
โดนบวชเนาะ
โดนคิดนี้